ที่นี่เป็นสถานที่จัดพิธีมอบรางวัลโนเบล ทุกๆห้องอ่ะ ไกด์เขาจะลงท้ายด้วย fun fact ที่แบบตลกอ่ะ ต้นตระกูลราชวงศ์ของ Sweden จริงๆแล้วไม่ใช่คน Sweden เป็นขนมที่ทำให้พระราชาสิ้นพระชนม์เลยทีเดียว ยินดีต้อนรับสู่ Worldyssey กับเช้าวันที่ 2 ของเราในสตอกโฮล์มนะครับผม เช้านี้อากาศ 2 องศา แดดกำลังดีเนาะ ตอนเช้าๆมันก็อย่างนี้แหละ ที่พักเราเนี่ยเขาห้ามใส่รองเท้าเข้าไปในห้องนะครับผม เขาจะมีชั้นวางรองเท้าข้างนอกแบบชัดเจนเลย ปกติเราจะคุ้นภาพกับฝรั่งเขาใส่รองเท้าเดินในบ้านแม้แต่ขึ้นบนเตียงกันใช่ไหม แต่ว่าชาว Sweden เขาจะไม่ทำงั้นนะครับ เหตุผลก็เพราะเรื่องความสะอาดเหมือนบ้านเรานี่แหละ เพราะมันเป็นรองเท้าใส่นอกบ้านเนาะ ห้ามเอามาย่ำในบ้าน โอเค เดี๋ยวเราค่อยกลับมาที่ City Hall อีกครั้งนะครับ คือถ้าเราจะเข้าไปข้างในเนี่ย เราไม่สามารถเดินเองได้นะ เขาจะต้องไปกับทัวร์เท่านั้น เขาบอกเป็น policy ซึ่งทัวร์ก็จะเริ่มเช้าสุดที่ 10 โมง ใช้เวลา 45 นาที ราคา 140 โครนานะสำหรับผู้ใหญ่ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นแลนด์มาร์คแถวนี้ก่อน แล้วค่อยกลับมาอีกทีนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าโบสถ์ Riddarholmen นะครับ เป็นโบสถ์ยุคกลางแห่งเดียวของเมืองสตอกโฮล์มนะ และมีความสำคัญต่อ Sweden มาก เพราะเป็นที่ฝังศพของกษัตริย์แล้วก็ราชวงศ์นะครับ ที่นี่จะไม่มีเจ้าอาวาสแล้วก็บาทหลวงนะครับ ฉะนั้นเขาก็จะไม่มีพิธีบางอย่างอย่างเช่นศีลจุ่มแล้วก็พิธีแต่งงาน แล้วโบสถ์แห่งนี้จะเปิดให้เข้าชมได้เฉพาะช่วงฤดูร้อนเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เดินเก็บบรรยากาศรอบๆไปก่อน มือชามากเลยตอนนี้ เพราะว่าเดินไปมุมไหนก็สวย ต้องถอดถุงมือยกมือถือมาถ่ายรูป กลับมาที่ City Hall กันอีกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทัวร์กันเนี่ย เราจะมาบีบคร่าวๆก่อนนะว่าที่เนี่ยมีความสำคัญยังไง ตามฉบับศาลาว่าการเมืองทั่วๆไปครับ ที่นี่เป็นที่จัดการประชุมและพิธีสำคัญต่างๆ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้เรามาเยือนที่นี่นะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่จัดพิธีมอบรางวัลโนเบล ซึ่งจะจัดขึ้นทุกวันที่ 10 ธันวานะครับ ยกเว้นสาขาสันติภาพที่เขาจะไปจัดที่ออสโลประเทศนอร์เวย์แทน และรางวัลโนเบลเนี่ยก็ถือกำเนิดที่เมืองนี้เช่นกันนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดอีกทีตอนพิพิธภัณฑ์โนเบลที่เราจะไปกันต่อจากนี้ City Hall ที่เนี่ยสร้างในปี 1911 แล้วก็เสร็จ 1923 นะ ครบรอบ 100 ปีพอดี และจริงๆอ่ะโถงเนี้ยเขาชื่อว่า Blue Hall แต่สีไม่ blue เลย เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าความตั้งใจแรกเขาตั้งใจให้เป็นสีฟ้านะ แต่ว่าพอสร้างไปสร้างมาเขาก็ตั้งใจว่าปล่อยให้อิฐเป็นสีแดงแบบนี้ต่อไปสวยดีละ แต่สถาปนิกอะไม่อยากจะเปลี่ยนชื่อฮอลล์เพราะว่าตอนที่กำลังสร้างเนี่ยเขาก็พูดชื่อเสียงไปไกลแล้วไง ก็กลัวว่าถ้ามาเปลี่ยนชื่อทีหลังคนจะสับสน เขาก็เลยทิ้งชื่อไว้อย่างนี้ครับผมบันไดหินอ่อนตรงเนี้ยมันจะเอียงนิดนึงในแต่ละขั้น <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาเคลมนะว่าถึงจะดีไซน์มาแบบเนี้ยแต่ไม่เคยมีใครล้มตอนพิธี Official มาก่อน ยกเว้นพนักงานที่นี่ ตอนนี้เราอยู่ในหอประชุมรัฐสภานะครับ ก็ที่เนี่ยเขาจะเปิดให้คนนอกนะมาดูการประชุมได้ที่ที่นั่งตรงนั้น ห้องนี้เป็นห้องที่เพดานสูงที่สุด ข้างบนเนี่ยเขาก็จะวาดตกแต่ง แล้วก็จะมีท้องฟ้าเพื่อสื่อว่าเพดานมันโปร่งใสจนเห็นท้องฟ้านะ เปรียบเสมือนกับการเมืองที่เนี่ยก็โปร่งใสด้วย โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องที่เขาเรียกว่า Gallery of the Prince นะครับ ทางด้านนี้จะมีรูปวาดของเมืองแล้วก็หน้าต่างเนาะ เหตุที่เขาวาดเป็นรูปเมืองเนี่ยก็เพราะว่าเวลามันมีการประชุมอ่ะเขาจะตั้งโต๊ะไว้ตรงนี้ แล้วจะมีคนที่แบบต้องหันหน้าเข้ากำแพง ไม่เห็นบรรยากาศของเมืองด้านนอกไง อีกอย่างนึงที่เก๋มาก chandelier ตรงผนังอ่ะมีแค่ครึ่งเดียวนะ ติดกับกระจกให้เห็นแบบเหมือนว่า chandelier มันเป็น chandelier เต็มอัน เพื่อประหยัดงบเนื่องจากใช้เงินตกแต่งไปเยอะแล้ว จบทัวร์เรียบร้อยแล้วนะครับผม เมื่อกี้ห้องสุดท้ายที่เราเดินผ่านคือ Golden Hall เนอะเป็นห้องที่เขาจะมาก่อนที่จะไปที่ Blue Hall ซึ่งห้องนี้หน้าตาจะค่อนข้างแตกต่างจากห้องอื่นเยอะเลย เพราะว่าได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมไบเซนไทน์ด้านซ้ายก็จะเป็นรูปของพระมหากษัตริย์ แล้วก็พระราชินีนะส่วนด้านขวาก็จะเป็นชาวเมืองและอาชีพต่างๆ อย่างเช่นนักกวี นักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยห้องนี้จะเป็นสีทองทั้งห้องเลยนะ แต่ว่าไม่ใช่ทองจริงทั้งหมดนะ จุดที่เด่นที่สุดของห้องคือผนังด้านในสุดจะมี Queen of Manaren นะเหมือนเป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็น symbol คอยปกป้องรักษาเมืองอะไรประมาณนี้มากกว่า ก็จะมีเมืองสตอกโฮล์มอยู่บนตักของนาง Golden Hall ห้องสุดท้ายนะเป็นอะไรที่รีบสร้างมาก เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความผิดพลาดให้เห็นได้ในห้องอยู่ ถ้าเราหันมองกลับไปตรงทางเข้าห้องนะ ก็จะเห็นว่ารูปวาดด้านบนหัวคนหายนะ คนสร้างเขาก็ยืนยันนะว่าทำมาถูกแล้ว ภายหลังมันก็ถูกต้องจริงๆ เพราะว่าคนที่นั่งอยู่บนหลังม้าที่หัวหายน่ะคือกษัตริย์ของ Sweden และหลังจากนั้นกษัตริย์ก็ถูกตัดหัวจริงๆ อันนี้คือไม่ได้วางสคริปต์เองหรืออะไรนะ แต่ว่าทุกๆห้องอ่ะ ไกด์เขาจะลงท้ายด้วย fun fact ที่แบบตลกอ่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ออกมาจาก City Hall ที่เป็นที่จัดรางวัลโนเบลกันเรียบร้อยแล้วเนาะ เรามาต่อเรื่องรางวัลโนเบลกันที่ Nobel Prize Museum กันดีกว่า ตอนนี้เราก็ออกมาจากพิพิธภัณฑ์โนเบลแล้วนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ไม่ใหญ่มากนะ จัดแสดงเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์รางวัลโนเบล และประวัติของคนสร้าง เขาก็จะแบ่งเป็นโซนๆไป โซนแรกก็จะเป็นประวัติของทุกคนทุกสาขาที่เราสามารถแบบกดดูได้ ตั้งแต่รางวัลแรกสุดจนถึงปัจจุบัน โซนต่อมาก็เกี่ยวกับพิธีการมอบรางวัลโนเบลเนาะ มีเหรียญของจริงมาจัดแสดงด้วย ถัดมาก็เป็นประวัติของอัลเฟรดโนเบลเนอะผู้ให้กำเนิดรางวัลอันทรงเกียรตินี้ มีของจัดแสดงให้interaction นิดหน่อย แล้วก็มีโซนเด็กด้วย มีคาเฟ่ข้างในด้วยนะ พูดถึงรางวัลโนเบลแล้วนะเราก็มาพูดถึงต้นกำเนิดของมันซะหน่อย อย่างที่บอกนะครับรางวัลนี้สร้างขึ้นโดยอัลเฟรดโนเบลนะเขาเป็นนักเคมีชาว Sweden ผู้ให้กำเนิดระเบิดไดนาไมต์จนร่ำรวยขึ้นมาก แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ตระหนักได้ว่าสิ่งที่เขาสร้างเนี่ยมันนำความตายมาสู่ผู้คนเยอะมาก ถึงขนาดเกิดฉายาพ่อค้าแห่งความตายเลยทีเดียว เขาเลยรู้สึกผิดได้เขียนพินัยกรรม เพื่อให้จัดตั้งมูลนิธิโนเบลขึ้นสำหรับมอบรางวัลให้คนที่ประดิษฐ์สิ่งที่ทำประโยชน์ให้แก่มนุษยชาติครับ โดยพิธีมอบรางวัลครั้งแรกจัดขึ้นวันที่ 10 ธันวาปี 1901 ซึ่งเกิดหลังจากที่อัลเฟรดเสียชีวิตไปแล้ว 5 ปีนะ วันที่ใช้มอบรางวัลเนี่ยก็เป็นวันครบรอบวันตายของเขาด้วย รางวัลนี้เขาตั้งใจจัดทุกปีก็จริง แต่ไม่ได้มอบทุกปีนะ คือเขามีเกณฑ์ว่าถ้ามันไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องให้อ่ะก็ไม่จำเป็นต้องให้ โดยรางวัลจะมีทั้งหมด 6 สาขานะครับ คือสาขาฟิสิกส์ เคมี วรรณกรรม การแพทย์ สันติภาพ และสาขาเศรษฐศาสตร์ที่เพิ่งเพิ่มมาทีหลังโดยธนาคารแห่งชาติ การได้รับรางวัลโนเบลเนี่ยถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดของอาชีพนั้นๆเลยนะ ตอนนี้เราก็เดินจบโปรแกรมหลักของ Royal Palace แล้วนะครับ ห้องเยอะมาก มีห้องกว่า 600 ห้องนะ แต่จริงๆเขาว่ามีเป็นพันห้องเลย แต่ 600 ที่ว่าเนี่ยนับเฉพาะห้องที่มีหน้าต่างเท่านั้น แต่เดิมพระราชวังแห่งนี้สร้างขึ้นแทนที่พระราชวังเตรโคโน ซึ่งถูกไฟไหม้เสียหายไป ก็สร้างมาเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนเดิมเลย เพราะของใหม่เนี่ยเป็นสไตล์อิตาเลียนบาโรกเนาะ ส่วนพระราชวังเก่าเตรโคโนเนี่ยชื่อเนี่ยแปลว่าสามมงกุฎเพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของ Sweden นะ อันนี้เขามีโมเดลให้ดูข้างในด้วย ถ้าเห็นที่ยอดสูงสุดของปราสาทเก่าเนี่ยก็จะเห็นว่ามีมงกุฎอยู่ 3 มงกุฎ โปรแกรมสุดท้ายของเราก่อนออกจากเขตพระราชวังนะ เดี๋ยวเราจะไปดู Jubilee Exhibition ข้างล่างกัน ต้นตระกูลราชวงศ์ของ Sweden จริงๆแล้วไม่ใช่คน Sweden เป็นชาวต่างชาติ แถมเป็นสามัญชนด้วย คือเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับ อันนี้ต้องย้อนไปเมื่อประมาณ 200 ปีก่อนสมัยที่พระเจ้าคาร์ลที่ 13 ยังปกครอง Sweden อยู่ คือพระองค์เสียรัชทายาทไปหมดเลย และพลานามัยก็ไม่ค่อยแข็งแรง อายุก็เยอะแล้วด้วย จะให้มาหาผู้สืบทอดตอนนี้ก็ไม่ทัน ประกอบกับตอนนั้นนะ ฝรั่งเศสอะนโปเลียนได้ส่งคนไปปกครองตามดินแดนต่างๆ Sweden จึงรับเอาจอมพลของฝรั่งเศส ชองแบปทิสต์เบนาดอตมาสืบทอดราชบัลลังก์นะครับ ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดของนโปเลียนเลย แล้วก็เข้าร่วมการปฏิวัติฝรั่งเศสด้วย เหตุผลก็เพราะตอนนั้นอะ Sweden อะอยากจะได้ความแข็งแกร่งของฝรั่งเศสนะ และเบนาดอตก็ยอมมานับถือนิกายลูเทอรัน ซึ่งเป็นคริสต์นิกายหนึ่งของ Sweden เลยได้ขึ้นเป็นพระเจ้าคาร์ลที่ 14 โยฮัน กษัตริย์องค์ต่อไป แล้วก็สืบเชื้อสายมาถึงปัจจุบันเลย ซึ่งเรื่องราวหลังจากนั้นมันก็อีลุงตุงนางมาก คือ Sweden รับเข้ามาเพื่อต้องการจะคานอำนาจรัสเซียที่หวังจะยึดฟินแลนด์ แต่เบนาดอตไม่สนใจครับ ไปมุ่งเป้าที่การตีนอร์เวย์แทน แถมไปตีกับนโปเลียนทีหลังอีก ก็ลองไปหาอ่านต่อดูนะครับผมเราพูดแค่นี้พอ ตอนนี้เราอยู่ในคาเฟ่แห่งหนึ่งย่านกาลัมสแลนนะครับ เล็งมาตั้งแต่เมื่อวานละว่าจะมา fika ที่นี่ fika คืออะไร fika มันคือวัฒนธรรมการดื่มกาแฟกับขนมช่วงบ่ายหรือช่วงเช้าของคน Sweden นะครับ เป็นคำแสลงที่มาจากคำว่ากาแฟที่แปลว่ากาแฟ ก็เป็นการสังสรรค์เล็กๆ ซึ่งระหว่างนี้เขาจะไม่คุยเรื่องงานกันเลย และเขาก็จริงจังมากเลยนะกับวัฒนธรรมนี้ถึงขั้นมีกฎหมายเลยว่า ต้องมีเวลา fika ให้กับพนักงาน นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลก็ได้นะว่าทำไมคนสวีเดนถึงเครียดจากการทำงานน้อยมาก ก็สั่งเป็นคาปูชิโน่นะครับ กับขนมที่ชื่อว่า Semla เขาว่ามันเป็นขนมที่ทำให้พระราชาสิ้นพระชนม์เลยทีเดียว มันเป็นขนมปังโฮลวีตปรุงด้วยกวาน กวานคืออะไร มันเหมือนเป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่งที่มีกลิ่นหอมนะ อันนี้เราก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ แต่ก็ลอง search ดู คือมันมีเรื่องเล่าว่าพระราชาอดอล์ฟเฟเดริกได้เสวยขนมชิ้นนี้ไปทีเดียวกว่า 14 ชิ้น เพราะมันเป็นขนมโปรดของพระองค์ และไม่กี่ชั่วโมงต่อมาพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ด้วยโรคหลอดเลือดสมองนะ ซึ่งจริงๆมันไม่น่าเกี่ยวกับขนมเท่าไหร่หรอก แต่เพราะว่าขนมเนี่ยมันเป็นอย่างสุดท้ายที่พระราชาเสวยก่อนสิ้นพระชนม์นะ แต่ไม่ต้องห่วงครับเราจะไม่ตุยแน่นอน เพราะว่าเราจะไม่ทานถึง 14 ชิ้นนะครับ เขาจะสอดไส้ด้วยอัลมอนด์บดละเอียดเนาะ แล้ววิปครีมนุ่มๆดูฟูฟ่องมาก ซึ่งไอ้วิปครีมนี่แหละที่ทำให้เรารู้สึกอยากกิน แต่วิธีกินนะครับ เขาจะไม่ยัดเข้าปาก หรือจะไม่ตักเข้าปากนะ เขาจะใช้ขนมปังด้านบนเนี่ยใต้ครีมและกินแทน โอ้อร่อยนะ ด้วยความที่ครีมมันเยอะ ครีมมันฉ่ำมาก แต่มันมีรสชาติของเครื่องเทศบางอย่างที่กลิ่นแปลกๆ แต่ก็ไม่ได้แย่นะ ซึ่งเราเดาว่าไอ้กลิ่นนั่นแหละมันคือกวานนะ ดื่มกาแฟตาม วันนี้ก็เหมือนเดินเล่นเนาะ แต่จะหนักไปทางเข้าชมสถานที่แล้วก็พิพิธภัณฑ์ซะมากกว่า เราจะบอกว่าพรุ่งนี้ก็พิพิธภัณฑ์อีกแล้วครับผมสำหรับพรุ่งนี้นะครับ เราก็จะไปแวะที่พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งแห่งแรกของโลก เราก็ตามด้วยไปดูซากเรือเก่าในพิพิธภัณฑ์วาซามิวเซียมนะ ปิดท้ายด้วยพิพิธภัณฑ์ไวกิ้งไวกิ้งแบบโดยเฉพาะเลยทีนี้ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับ วันสุดท้ายของเราในสตอกโฮล์ม